Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์ประจำเดือนสิงหาคม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ โอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตนะคะ ไล่เรียงไปจนถึงปัจจุบันแล้วก็อนาคตของชาวราศีกันย์ ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีกันย์คือ 7 เหรียญ อัศวินถือเหรียญ 2 ดาบ King of Swords และก็ The Hermit นะคะ เปรียบเสมือนเป็นตัวตนของชาวราศีกันย์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะสำหรับไพ่7เหรียญนั่นเองนะคะ การที่คุณจะทำอะไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นการลงทุนนะคะในเรื่องของการเงิน หรือว่าลงทุนในเรื่องของความรัก คุณคิดว่าความรักนั้นนะคะเป็นสิ่งที่มีค่าและ คนที่ควรค่า กับสิ่งที่แบบความรักที่มีค่าของคุณนั้น คือคนนั้นจะต้องทำให้คุณรู้สึกว่า ความรักของคุณนั้นมีค่านะคะ ไม่ใช่ว่าคุณให้ความรักเขาไปแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าความรักของคุณอะไรอย่างเงี้ย ชาวราศีกันย์จะรู้สึกแบบ ฉันไม่น่าให้ความรัก ฉันไม่น่าจะรัก ฉันไม่น่าจะคบกับคนคนนี้เลย อะไรประมาณนี้ อารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนั้นนะคะ จึงทำให้บางทีนั้น ชาวราศีกันย์จึงตัดสินใจในการคบหาดูใจกับใครนั้นค่อนข้างนาน หรือ เป็นการศึกษาดูใจกันแบบบางคนนะอาจจะเจอปุ๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็อาจจะแบบเป็นแฟนกันเลยนั่นนี่อาจจะไม่ใช่สำหรับชาวราศีกันย์ราศีกันย์ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ให้ทบทวนให้รู้สึกว่า คุณเห็นฉันเป็นสิ่งที่มีค่านะ หรือว่าควรค่าต่อสิ่งที่รักษาหรืออะไรก็แล้วแต่นะฟีลลิ่งประมาณนั้น ต่อมาเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญสำหรับไพ่ใบนี้นะชาวราศีกันย์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้น เวลามีความรักหรืออะไรก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักพอสมควรนะคะนะเห็นแบบนี้นะคะ เวลาที่คุณมีความรักหรือคนคนนั้นนะคะ คุณคิดว่าโอ้เขาควรค่าแก่การที่แบบฉันจะมอบความรักให้นะ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็จะมอบให้เลยนะ แบบกล้าที่จะเทหมดหน้าตักเลยก็ว่าได้ จึงทำให้ชาวราศีกันย์หลายคนนั้นเสียใจกับความรัก ก็ดีฟกว่าคนอื่น ชาวบ้านชาวช่องเขานะคะนะนี่ก็คือเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่า ในอดีตถ้าคุณมองย้อนไปคุณเคยทุ่มเทความรักคุณเคยมีความรักนะคะให้กับใครสักคนหนึ่งแล้ววันหนึ่งคุณมารู้ณปัจจุบันว่าโอ้ฉันทุ่มเทฉันรักเขามากขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้นะคะแต่มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วนะ ต่อมาเป็นไพ่2ดาบ ใบนี้สำหรับชาวราศีกันย์หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคู่รักของชาวราศีกันย์ก็ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีโลก2ใบในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะคบกับใครหรือจะจริงจังกับใครเพราะว่าอีกคนนึงฉันก็รักอีกคนนึงฉันก็แคร์นะอะไรประมาณนี้นะคะจึงเลือกที่จะคบกับคน2คนหรือมีโลก2ใบไปพร้อมๆกันนะในกรณีนี้ ก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะชาวราศีกันหลายคนนะคะมีการเลิกลาหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันกับคู่ของตนนะคะมีในเรื่องของการที่เขามีโลก2ใบเนี่ย กรณีนี้มีเยอะเช่นเดียวกันนะ ต่อมา King of Swords นะใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าผู้หญิงชาวราศีกันในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นคุณเป็นคนที่คบหาดูใจหรือว่ามีโอกาสได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่มีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วผู้ชายคนนี้เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าปฏิบัติ นะถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้เป็นผู้ชายที่โรแมนติกอะไรมากมายนักแต่เขาจะปฏิบัติหรือเขาจะทำให้คุณเห็นว่าเขารักคุณนะนั่นนี่นะคะนี่ดูจากการกระทำของเขาเป็นส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้นะแต่ข้อเสียของเขาอาจจะดูซีเรียสเคร่งเครียดตลอดเวลาบางทีก็รู้สึกตึงๆในความสัมพันธ์เกินไปอะไรอย่างนี้นะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีกันไพ่ใบนี้อาจารย์ก็อยากจะบอกว่า เวลาที่คุณอยู่ในห้วงแห่งความรักบางทีคุณชอบที่จะตัดสินใจ แถมไปตัดสินใจเรื่องบางเรื่องให้กับคนที่คุณรักด้วยนะบางทีคุณก็ควรที่จะปล่อยให้คนที่คุณรักนั้นได้มีโอกาสได้เลือกได้ตัดสินใจเองบ้างนะ อาจารย์รู้ว่าคุณมีความหวังดีนะคะแต่ ลึกๆแล้วนะคะเขาเหล่านั้นก็อยากที่จะมีสเปซอยากที่จะมีพื้นที่ที่จะตัดสินใจเรื่องของเขาเองได้นะบางทีชาวราศีกันผู้ชายอาจจะจู้จี้จุกจิกหรืออาจจะแบบพยายามจัดแจงนั่นนี่นะคะด้วยความหวังดีไงหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่คุณขาดในเรื่องของความโรแมนติกไปนิดนึงนะคะมีความตึงๆมีความซีเรียสกับความสัมพันธ์มากเกินไปถ้าลดหย่อนลงได้นิดนึงจะทำให้คุณนั้นเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะ ต่อมาเป็นไพ่ The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกันมีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกันด้วยกันเองก็ได้นะสำหรับไพ่ The Hermit ใบนี้แล้วไพ่ใบนี้สำหรับคนโสดในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นคุณเป็นคนที่ ต้องการความสงบต้องการความเงียบต้องการความสันโดษมีโลกส่วนตัวสูงมาก นะคะจึงทำให้ชาวราศีกันหลายคนเลือกที่จะเป็นโสด เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะ โลกนี้มันช่างสับสนวุ่นวายหรือการที่ฉันไปคบกับใครสักคนหนึ่งแล้ววันหนึ่งแล้วรู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วมีเจ้าของอยู่แล้วนั่นนี่ชีวิตช่างวุ่นวายนะฉันเลยตัดสินใจอยู่ด้วยตัวคนเดียวอะไรประมาณนี้อันนี้คือความคิดของชาวราศีกันหลายคนจริงไม่จริงนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมา และสำหรับคนที่ ห่างๆกับแฟนหรืออาจจะมีการเลิกลาเลิกคบกันไปสักระยะเวลาหนึ่งนะคะอาจารย์ก็รู้สึกว่าแฟนเก่านะคะในฐานะของคนรักเก่าของชาวราศีกันหรืออะไรประมาณนี้ เขาก็ยัง รู้สึกว่าเขามีความรู้สึกดีๆกับชาวราศีกันนะถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้วนั่นนี่นะเขาก็อยากจะดูอยากจะส่องอยากจะ อย่างน้อยๆก็อยากรู้ว่าคุณสบายดีไหมคุณเป็นยังไงอยู่กับแฟนใหม่แต่งงานไปแล้วเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ก็อารมณ์คนเคยรักกันน่ะก็ประมาณนั้นนะ ในอดีตชาวราศีกันคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินนะคะราศีธาตุลมนะและราศีกัน ต่อมาไพ่ปัจจุบันของชาว ราศีกัน จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ โอเคไพ่ใบแรก Wheel of Fortune 1ถ้วย 9ถ้วย ราชินีถือถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย2ถ้วยโอ้โหได้ไพ่ถ้วย4ใบเลยอะนะคะ แสดงว่ามันมีนัยยะสำคัญนะคะของชาวราศีกันอยู่มาดูที่ไพ่ใบแรก Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะคะการที่ใครสักคนหนึ่งวนกลับมาเจอกันกับคุณหรือบางทีนะคุณเชื่อในพรหมลิขิตไหมคุณเชื่อในบุพเพสันนิวาสไหมนะคะอันนี้คือคำถามจากอาจารย์เพราะว่านะคะบางทีนะบางคู่มีการห่างหายกันไปสักพักหนึ่งแล้วหรือพลัดพรากจากกันหรืออะไรประมาณนี้ แต่จะได้มีโอกาสกลับมาวนกลับมาเจอกันนะคะด้วยแรงบุพเพสันนิวาสหรือพรหมลิขิตนั่นเองนะคะถ้าคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันคำนี้ไม่เกินจริงนะคะคำนี้นะแล้วสำหรับใครเคยทำให้ชาวราศีกันเจ็บช้ำน้ำใจไม่ว่าเขาเคยนอกใจไม่ว่าเขาเคยทำร้ายคุณไม่ว่าเขาเคยใส่ร้ายไม่ว่าเขาเคยอะไรก็แล้วแต่ ความรักของคุณในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณไม่ต้องไปแก้แค้นคุณไม่ต้องไปปองร้ายคุณไม่ต้องไปอะไรใครทั้งนั้นนะคะปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของกฎแห่งกรรมนะคะนะยุติธรรมเสมอต่อมาเป็นไพ่ Eight of Cups เป็นไพ่หนึ่งถ้วยที่เหมาะสำหรับชาวราศีกันคนใดที่แบบคบหาดูใจกันอยู่ในช่วงนี้เป็นแฟนกันแล้วแฟนหรือคนรักของคุณ นำความโชคดีมาให้คุณนะคะนำความโชคลาภบางทีเขาอาจจะมาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของคุณให้มันเต็มมากยิ่งขึ้นนะคะจากแต่ก่อนคุณคิดว่าโอ้ มันว้าวแหว่งแหว่งมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่มันขาดหายไปตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยชีวิตรักของคุณแต่ว่าถ้าคุณได้เจอกับคนคนนี้หรือได้เจอแล้วก็ได้นะเพราะมันเป็นไพ่ในปัจจุบันคุณจะรู้สึกเติมเต็มมากยิ่งขึ้นนะอันนี้ก็คือไพ่หนึ่งถ้วยนั่นเองนะ9ถ้วยใบนี้นะคะสำหรับเพศที่3อาจจะเป็นทัวร์ชาวราศีกันเองหรือชาวราศีกันเคยคบหาหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวเพศที่3ในตอนนี้ก็ได้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักครั้งนี้หรือครั้งนั้นก็ได้นะคะเป็นฝ่ายที่มีความมั่นใจในตัวเองมีความ energy ที่ดีสำหรับการมีความรักในครั้งนั้นเอาใจใส่แฟนดูแลแฟนได้เป็นอย่างดีนะคะไพ่ถ้วยยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี มันแสดงถึงความรู้สึกความรักนะคะที่พร้อมที่จะมอบให้ด้วยความหวังดีนะคะไม่ชอบการแข่งขันไม่ชอบการแบบ ไม่เหมือนไพ่เหรียญนะว่างั้นไพ่เหรียญนี่จะแบบยังมีผลประโยชน์ในความรักอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไพ่ถ้วยนี่คือความรักเพียวๆความรู้สึกเพียวๆเลยนะ ต่อมาเป็นไพ่ Queen of Cup ผู้หญิงชาวราศีกันในช่วงปัจจุบันนี้นะ คุณค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่าสับสนกังวลใจหรือมีเรื่องแบบน้อยๆนิดนึงนะในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายในเรื่องของความรู้สึกด้วยนะแต่ถ้าถามว่าคุณรักเขาไหมคุณมีความรู้สึกดีๆให้กับแฟนคนปัจจุบันที่คุณคบไหมก็มีนะก็รักนะแต่ฉันก็มีอารมณ์หรือมุมที่แบบเซนซิทีฟง่ายนิดนึงนะคะในเรื่องของอารมณ์หรือความรู้สึกบางทีคนรักหรือแฟนหรือใครก็ตามที่จะพูดจาหรือว่า อะไรก็ตามถ้ามันกระทบกระเทือนสภาพจิตใจของผู้หญิงชาวราศีกันนั้นคุณต้องระวังเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเธอค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟด้วยนะแต่เธอมีความเป็น แม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกคุณก็ระวังด้วยก็แล้วกันเนาะต่อมาผู้ชายชาวราศีกันไพ่ใบนี้อาจารย์รู้สึกว่านะคุณได้คบหาดูใจนะคะหรือกำลังคบหาดูใจกับผู้หญิงที่ เขามีความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะมีความเรียบร้อยหรือเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยอ่ะเป็นผู้หญิงที่แบบดูแลทุกสิ่งทุกอย่างนะทำกับข้าวเก่งนะคะมีความเป็นฝีมือนะคะอะไรประมาณนี้เย็บปักถักร้อยหรืออะไรประมาณนี้เธอก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันแต่เตือนนิดนึงนะคะในเรื่องของเซนซิทีฟในเรื่องของความรู้สึกอะไรเงี้ยเธอค่อนข้างเซนซิทีฟง่ายจะพูดจาหรือทำอะไรก็ให้แคร์ความรู้สึกของเธอด้วยต่อมาเป็นไพ่สองถ้วย ไพ่ใบนี้สำหรับใครที่กำลังจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาคนนี้มีนิสัยไลฟ์สไตล์อะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกับชาวราศีกันเลยนะคะก็ดีใจด้วยนะคะเพราะว่าเจอปุ๊บคุณรู้สึกว่าเอ๊ะดูคุ้นเคยนะกับคนคนนี้ดูคุยกันรู้เรื่องดู มันศีลเสมอกันอะคนศีลเสมอกันมันจะมีหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันแล้วก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีอะคุณจะรู้สึกได้เองนะถึงสัญญาณของไพ่สองถ้วยนะมีโอกาสที่จะเป็นรักแท้มีโอกาสที่จะเป็นคู่แท้ จนพัฒนาความสัมพันธ์กลายไปเป็นคู่รักคู่สมรสหรือบางคู่อาจจะมีการวางแผนที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์กัน ก็ได้นะคะในช่วงปัจจุบันนะ โอเคปัจจุบันชาวราศีกันส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำนี่เยอะมากแล้วก็มีอาจจะดินนิดหน่อยเข้ามาแต่ไม่เยอะเหมือนธาตุน้ำนะ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ก็คือในเดือนสิงหาคมของชาวราศีกันนะคะ ไพ่ใบแรก ของชาวราศีกันในเดือนสิงหาคมคือ เด็กถือดาบ The Lover 5 เหรียญ 8 ไม้แล้วก็ต่อมาด้วย 10 เหรียญนั่นเองนะสำหรับไพ่เด็กถือดาบ อาจารย์อยากจะบอกว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ใครที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองเขาคนนี้นะคะหรือเธอคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงการตัดสินใจการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองนะคะในการกระทำของเขาบางทีก็อาจจะมีความดื้อเงียบอาจจะมีความเอาแต่ใจไปบ้างนั่นนี่นะอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนี้เลยนะ คุณจะต้องคอยเอาใจเขาคุณจะต้องคอยแบบ ในช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะต่อมา The Lover เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนมีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันเป็นนักรักตัวยง อาจจะเป็นชาวราศีกันย์หรือคู่รักของชาวราศีกันย์เองนะที่เป็นนักรักตัวยง The Lover นะ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีการรัก หรือเลือกคบหรือคบกับอีกคนนึงเอาไว้เผื่อเลือกเผื่อรักเผื่อเสียใจจากคุณหรือเสียใจจากเขาคุณก็ยังมีอีกคนนึงที่คอย standby รออยู่นะอาจารย์เรียกว่า มันน่าจะเป็นรักสามเศร้าได้อยู่นะเพราะว่าอีกคนนึงก็ไปแอบคบอีกคนนึงเอาไว้เผื่อเลือกเผื่อรักอะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้อาจจะมีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะคะนะจริงๆแล้วความรักมันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนแต่อันนี้น่าจะมีผู้ใหญ่เข้ามาแทรกแซงด้วย ต่อมาเป็นไพ่5เหรียญสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าถ้าชาวราศีกันย์คนใดที่ใช้จ่ายเงินค่อนข้างฟุ่มเฟือยใช้จ่ายเงินไม่ระมัดระวังคุณจะตกที่นั่งลำบากอาจารย์บอกเลยนะคะถ้าใครมาดูก่อนตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยจะได้เตรียมตัวไว้เลยว่าอย่าใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยบางคนต้องเอาเงินเก็บออกมาใช้เลยนะอันนี้ถือว่าเป็นไพ่เตือนแล้ว การที่คุณแบบ ผลประโยชน์หรือว่าการที่คุณแบบเหมือนสิ้นเนื้อประดาตัวขนาดนี้หรือหมดผลประโยชน์แล้วเนี่ย คนที่เคยรักคุณคนที่เคยบอกรักคุณคนที่เคยเป็นแฟนคุณหรืออะไรประมาณเนี่ยเขาจะแสดงตัวตนทันทีนะคะเพราะว่าคุณไม่ได้มีอะไรให้เขาตักตวงแล้วคุณไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรให้เขาแล้วคุณจะมองเห็นนิสัยของเขามากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะคนรักไม่ว่าจะเพื่อนไม่ว่าจะใครก็ตามนะในช่วงนี้จะเป็นประมาณนี้เหมือนเป็นการคัดคนออกไปจากชีวิตนะคะเมื่อคุณไม่เหลืออะไรแล้วอะไรประมาณนั้นเลยนะ แล้วเพื่อนแท้ คนที่หวังดีกับคุณแท้ๆจะปรากฏขึ้นนะในดีมีเสียในเสียก็ยังมีดีนะ ต่อมาเป็นไพ่8ไม้ ใบนี้นะคะจะมีเรื่องเกิดขึ้นกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการเปลี่ยนสายงาน หรือหัวหน้าให้งานคุณมากยิ่งขึ้นหรือหัวหน้าให้งานคุณมาแบบแปลกใหม่คุณไม่เคยทำมาก่อนอะไรประมาณนี้หรือหัวหน้าให้คุณไปประชุมแบบต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดหรืออะไรประมาณนี้นะมันมีเรื่องแบบจะให้คุณเซอร์ไพรส์อ่ะ นะแล้วก็คุณไม่ทันตั้งตัวด้วยอันนี้ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับมือเอาไว้นะคะในเรื่องของความรักก็มีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเช่นเดียวกันมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะบางทีแฟนหรือคนรักของคุณคุยกันมาได้สักพักแล้วแหละยังไม่เคยเห็นตัวกันเป็นๆอะไรเงี้ยบางทีเขาอาจจะมีแผนที่จะเดินทางมาหาคุณแบบฉับพลันนะมาเคาะประตูหน้าบ้านหรืออะไรประมาณเนี้ยแบบเซอร์ไพรส์จริงๆอะไรเงี้ยหรือคุณอยู่ไหนตอนนี้ฉันอยู่กรุงเทพแล้วนะฉันมาหาคุณฉันเดินทางมาจากต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะอารมณ์ feeling ประมาณนี้แล้วคุณจะรู้สึกโอ้เซอร์ไพรส์นี่แหละเป็นการยกตัวอย่างเป็นการแบบ มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะต่อมาเป็นไพ่10เหรียญ ใบนี้นะคะมีเรื่องให้ชาวราศีกันนั้น ได้เซอร์ไพรส์เช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของการที่ มีเงินบางคนนะมีเงินเก็บมีที่ดินมีอะไรอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้เหมือนคุณเป็นเศรษฐีนีนะคะเป็นเจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์เจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ในช่วงนี้คุณมีความโชคดีในเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วในเรื่องของความรักคุณก็โชคดีนะคะมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นอยากจะรู้จัก แฟนเราหรือเราจะพาแฟนเราหรือคนรักเราไปทำความรู้จักกับพ่อแม่ญาติพี่น้องทางฝั่งเราหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้นะคะมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะ บางทีก็มีการไปพูดคุยกันว่า ค่าสินสอดเท่าไหร่หรืออาจจะมีการมั่นหมายกันไว้ไหมอะไรประมาณนี้มีเรื่องของ เงินแล้วก็มีเรื่องของการพูดคุยสินสอดค่าดองอะไรประมาณนี้ด้วยนะในบางกรณี โอเคส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมราศีเมถุนราศีธาตุดินราศีธาตุไฟค่ะ ขอสรุปไพ่นะให้กับชาว ราศีกันค่ะ ใบแรก เด็กถือถ้วย 4ดาบและก็ต่อมาด้วย6ถ้วยนะ สำหรับไพ่เด็กถือถ้วยอาจารย์อยากจะบอกนะว่าใครก็ตามที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าในช่วงนี้นะชาวราศีกันนะคะถึงแม้ว่าเขาคนนั้นจะอายุน้อยกว่าคุณนะหรือแม้บางทีเขาอาจจะมีความดื้อมีความ มั่นใจในตัวเองในการตัดสินใจนั่นนี่บ้างนะคะเพราะว่าได้ทั้งไพ่ เด็กถือดาบแล้วก็เด็กถือถ้วยด้วยแต่เขามีความรักความหวังดีที่มอบให้กับคุณนะคะนะเพราะว่าถ้าเป็นไพ่เด็กถือเหรียญหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอที่จะมีผลประโยชน์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจึงอยากอยู่กับคุณแต่อันนี้เขาอยู่กับคุณเพราะว่าเขารักคุณเขารู้สึกดีๆกับคุณจริงๆและเขาบางทีเขาอาจจะมีมุมที่ดื้อบ้างเอาแต่ใจตัวเองบ้างนั่นนี่ตามประสาคนที่อายุน้อยกว่าคุณแต่เขาก็มีพื้นฐานของความแบบ รักคุณแล้วก็หวังดีกับคุณต่อมาเป็นไพ่สี่ดาบ ความรักครั้งนี้จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบางคู่บางกรณีที่มีการบล็อกกันเกิดขึ้นบล็อกเบอร์บล็อก Facebook Instagram Twitter Line หรือช่องทางที่ติดต่อสื่อสารกัน ก็จะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะแล้วอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าฉันเหนื่อยละฉันพอแล้วฉันให้โอกาสคุณมาเยอะแยะมากมายแล้วในชีวิตอะไรเงี้ยฉันอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวฉันอยากจะใช้เวลาของฉันว่าจริงๆแล้วความรักของเรามันยังดีอยู่ไหมนะคะหรืออะไรประมาณนั้นนะ ต่อมาเป็นไพ่6ถ้วยเป็นไพ่รักต่างวัยชาวราศีกันย์กำลังจะคบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าตัวเองหรือน้อยกว่าตัวเองก็ได้นะคะในช่วงนี้เป็นความรักต่างวัยที่ ลงตัวนะถึงแม้ว่าจะมีช่องว่างในเรื่องของอายุ เพราะบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคนอื่นอาจจะมองเข้ามาเขาก็จะเข้าใจไหมนั่นนี่แต่ว่าจริงๆแล้วในเนื้อแท้ความรักของคุณทั้งสองคนน่ะมีความเอื้อเฟื้อเอื้ออารีเอื้ออาทรช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีมากๆนะคะเราเข้าใจกันสองคนมันก็น่าจะดีแล้วไม่ใช่หรอนะคะเพราะว่าความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนคนอื่นภายนอกจะมองยังไงก็แล้วแต่เขาเขาไม่ได้มาใช้ชีวิตกับเราใช่ไหมนะคะนี่ก็คือไพ่6ถ้วยเป็นความรักต่างวัยนะ โอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ